ใครไม่เข้าแถว
ไอ้ตรงนั้นมันไม่เข้าแถวแล้วมันก็เข้าอ่ะพี่
ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยพี่ผม
หนึ่งสองสามไม่มีคนไม่เข้าแถวอีกแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
เอางั้นไปห้องวีดีกว่า
ไม่มันเลยอ่ะพี่
ไปห้องวีไปห้องวี
ไปห้องวีไปห้องวีเอาใครไปดี
เนี่ยผมอยู่แล้วน่ะ
น้องๆน้องๆน้องๆยืนเข้าแถวเร็วให้เฮียเก่ง
เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ย
น้องๆเข้าแถวเร็วให้เฮียเก่งเรียกไปด้วยเร็ว
เสียงดังมาก
เข้าแถวนี้ใช่ไหม
ใครอยากไปเล่นบ้างว่างว่างสองที่
อ๋อ
เฮียเก่งค่ะเก่ง
ร้องเพลงว่าอะไรนะ
พี่ขอ ผมไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วผมอยากไปแล้ว
เอ่อตามมานะตามมาห้องวีนะ ตามมาห้องวีนะ โอเคโอเค ไอกับซิงเข้าไปทันนะ รับไปแล้วรับไปแล้ว รับไปแล้วเองรับไปแล้วเอ้ยไอ รับไปแล้วหน่อยไม่ขึ้นเหรอขึ้นปะ
ไม่ทราบว่าจะรับ หนูเล่นด้วยไหม รับไหมอ่ะ
มันที่พื้นที่ไม่พอครับมันได้5 คนเองอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกต้องบอกคนสร้างแบบแล้วว่ารับ20 คน
โอเค
เราต้องบอกแอดมินว่าให้เอานั้นมา20 คน
ใช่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 
แอดมินแจกให้มัน20หน่อยได้ไหมแอดมิน
ไอซ้ายมือไอซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ไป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 ไม่ทันอีกแล้วรถเบียดอ้า
เต็มมาก
พี่ผมมา
ไม่ทันอ่ะ
พี่แต่ว่าหนูไม่ทันน่ะ
มาเร็ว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 
พี่หนูเข้าแล้ว
ทันไหมทันไหม ทันไหมทัน
ไปเลย
เหนื่อย
พี่อย่าเล่นใหม่นะ
ไม่ได้แล้วลุยลุยลุย
ครบแล้วครบแล้ว
ครับ
ถ้าพี่ได้เป็นฉบับพี่เอามาให้หนูนะ
ได้เลยจะไป เดี๋ยวนี้เราจะไปคนแรกเลย วุ่นวายมาก แต่ก็สนุกดีนะน้องๆ
เอาข้าวไปทางเลยคือเก่า
ไปไหนหมดแล้ว น้องครับน้องครับไปทันยัง
เขาเชิญ
พี่นางแบบกับเท่ากับตายของใครนี่
อะไรนะน้องอะไรนะเมื่อกี้
นางแบบกับเท่ากับตายของใครอ่ะ
อ๋อเอาใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวถ้ามีเราไม่ทำให้เลย
น้องกันบอกว่าไม่ทันไม่ทันเลยพี่
ลองไว้รอบหน้านะไปพวกนี้แล้วกันพี่อยากได้ทุกคนเลย
ใช่ถ้าอัปเดตเป็นใช่ไหมก็ดีแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พี่
ครับ
หนูชื่ออิงอัน
โอเคงาม พี่ตัดต้นไม้ก่อน
เรียกสองชื่อก็ได้อิงอันหรือว่าอันก็ได้
ได้เลยอีก
จะเรียกเป็นอันไหน
อันนี้แบบอะไรเอาไปทำได้ปะ
ได้ตกพี่
อ๋อโอเค
ยิ้วยิ้วพี่เอามาย้ายเหรอ
ครับ
ส่วนทางออกจะเป็นทางนี้แล้วกันพี่
ลุยเลย
พี่ดูนะ
เฮ้ยดูกว้างอ่ะ มีน้องคนหนึ่งทักมาบอกกลับมาเล่นกับผมได้ไหมผมจะร้องไห้แล้วมีน้องคนหนึ่งครับน้องมาผมเสียใจมาก
สงสารแก
โอ้ยมันก็ไม่ใช่นี้ไม่ได้
พี่เก่งรู้สึกผิดแล้วเนี่ย
ช่วงสุดท้าย
เยอะไหมพี่
เยอะมาก
นี่คุณกวางหิวอ่ะ
ต้องกลับแล้วเราต้องรีบกลับแล้ว
ฮะ
เราต้องรีบกลับแล้วกวางหิว
แล้วมันอยู่ไหนอะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปรีบกลับกัน
พี่จะคาบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้เองเห็น
โอ้ย พี่หนูอยากเปิดอ่ะ
มันเปิดได้
โอ้โห
อุ้ยดีไม่ได้ดีไม่ได้ ดูดิจะได้อะไร ก็ obsidian มาแล้วจ้า ยังไง ทุกคนมาเอาเกาะเร็ว อายมาเอาเกาะน้องเพลงมาเอาเกาะ เกาะ obsidian
อ้าวเปิดอ๋อนี่ไง
มาเอาเกาะที่โหดที่สุดในเกม
หนูได้ค้อน
อ้าว เขาออกอ่ะ ต่อไปเราก็มาทำรองเท้า obsidian ต่อเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปแล้วก็มาทำหมวกไดโนเสาร์นะ แล้วมาล่าแมมมอสกัน หางา ตัวแรก ได้แล้วงาอันที่หนึ่งนะครับ ต่อไปตัวที่สอง แต่พี่ยิงไปประมาณ10ตัวแล้วนะ มันไม่ drop งาเลย นี่ประมาณตัวที่10ได้แล้วแหละ ดูจากวันที่100กว่าแล้ว จากตัวแรก นี่งาที่สองเราก็ได้แล้ว ต่อไปแล้วก็มาสร้างหมวกไดโนเสาร์กัน เสร็จครับผม full set หมวกไดโนเสาร์เกราะ obsidian รองเท้า obsidian ค้อน obsidian ตึงๆ
ไม่เอา ทำไมเราทำไมทำ
หายไปไหนเนี่ย
ไอ้ไปภาษาที่แกไปภาษา
ขอค้อนหน่อยครับขอค้อน เดี๋ยวได้ก็ไม่มาเนี่ยไปไหน ไหนก็วัด ไปจากบ้านอ่ะมันจากนี้ไปเอง แต่ไปนิดนึงไอ้ช่องข้างในดูดูนะ สิ่งเราเลยรัวๆ ครับผมครับ อยู่ไหมขอหน่อยเฮ้ยขอไว้นี่ยังรับกว่า
ไปทำมาเหรอ
ก่อนนี้ก็ obsidian แล้วก็
อ๋อ
ยากจะได้อยู่ใช้เศษดาวตกอ่ะ แล้วก็หมวกด้วยเป็นไง โหดสุดแล้วใน map ตอนเนี้ย ทั้งหมวกทั้ง
<chuckles>
รองเท้าทั้งเกราะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยของเราของเขาหมวกอะไรอ่ะหมวกผึ้งน้อยเหรอ
เป็นผึ้งวันนี้เป็นผึ้งมาในธีมผึ้งน้อย
ตอนแรกเหมือนว่ามันช่วยอะไรไม่ได้อันนี้ แต่ว่าช่วยได้เฉยเลย
ได้ได้ กองปืนแล้วสบายบอกเลย เดี๋ยวพี่ก็มาทำกำแพงชั้นสองต่อเลยนะ พื้นที่กองไฟมันขยายแล้วเราต้องเพิ่มกำแพง
ขาดอีก2แผ่นเท่านั้น ไม้รั้วจะเสร็จแล้ว
เหลืออีก หนึ่งอันกำแพงไปหาไม้ต่ออีกนิดนึง กำแพงชั้นที่สองของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอาไฟหายใช่ไหมนะ มาเลยมาเลย
คนป่ามาชิวๆ ชิวๆครับชิวๆ
อย่าทำอะไร เอาเมื่อดิเดี๋ยวเราตีวิชาแล้ว มาเห็นป้ายได้ไหมกดตัวชิปแล้วหันมา ไม่ถอยอีกได้ป่ะน้องเพลง น้องเพลงถอยหลังพี่กดตัวชิปมาถอยหลังนี่ไม่เท่ากัน โอเค นี่นะหนึ่งสองสลับพี่กัน ผู้หญิงรอบๆกดตัวชิปมาง่ายหน่อย กดตัวชิปอ่ะอย่าไปทางขวาเลยน้องเพลงเดี๋ยวอีกได้ไหมอย่าออกข้างอีกนิดนึงไม่ต้องเบียดกันมากอ่ะ กดตัวชิปอ่ะกดตัวชิปแล้วก็เดินง่ายกว่าโอเค ตรงแล้วโอเคเพลง เนี่ยกดได้กดตัวชิปมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะได้เห็นเกาะด้วย เป็นระยะเลย กดตัวชิปกดตัวชิป โอเคไปตรงๆดิเร็วเร็วเร็ว
ฟ้าจะผ่าแล้ว
เร็ว ถอยอีกถอยอีกโอเคเดี๋ยวเราหล่นเลยโอเค มาแล้ว โอเคโอเคโอเค ไปหนึ่งครับไปหนึ่งนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก นิ่งไว้นิ่งไว้ เอาไหลแล้วหนึ่งสอง ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะวันที่ใหม่ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับเดี๋ยวชื่อไปได้เลยนะขอไปตั้งกันก่อน ต้องเติมเรื่อยๆนะครับ ต้องไปเยอะข้างบน 350 วันเป๊ะไหว ถ้าเรามาเกมนี้นะ
อุ้ย เก็บตู้แล้วเก็บตู้แล้ว
แล้วพี่ก็มีไอเดียใหม่นะ เอารถเกวียนมาตั้ง เหรียญเหลือๆหรือบุกปราสาทมา นี่เป็นไง ซื้อต่อซื้อต่อ เหรียญเยอะมาก ถ้าน้องๆชอบคลิปแนวนี้ก็กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์มานะ ใครที่อยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ตั้งต่อ เอาฝั่งนู้นอีกสัก3คัน โอเค เรียบร้อย ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ